สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Grow With Hope นะคะ วันนี้เราจะมาแบ่งปันวิธีเก็บพริกกันค่ะ เก็บยังไงให้สีสวย เก็บยังไงให้อยู่ได้นาน เก็บยังไงให้มีความเผ็ดเหมือนเดิมนะคะ เรามีหลากหลายวิธีมาบอกกันค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลย อันดับแรกเลยนะคะ เราก็จะนำพริกของเราเนี่ยมาแกะขั้วออกค่ะ เพราะขั้วเนี่ยจะเป็นสาเหตุทำให้พริกของเรานะคะ เน่าเสียได้ง่าย เราก็จะเด็ดเขาออกเลยนะ แล้วก็จะคัดนะคะ พริกที่ไม่สมบูรณ์นะคะ หรือว่าพริกที่เน่าเสียเนี่ยออกไปเลยนะ ไม่ต้องเสียดายนะคะ ถ้าเราบีบๆแล้วพริกด้านในเขาจะอ่อนๆนิ่มๆเนี่ย ให้ทิ้งไปเลยดีกว่าค่ะ เราจะเก็บแต่พริกที่สมบูรณ์เท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเด็ดขั้วแล้วก็แยกพริกให้เสร็จเลยค่ะ หลังจากที่เราเด็ดขั้วแล้วก็แยกพริกของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำพริกของเราเนี่ยไปแช่ในน้ำเกลือกันค่ะ ก็เปิดน้ำใส่ในกะละมังเลยนะคะกะละมังที่ใส่แล้วก็ภาชนะที่เราจะใช้แช่พริกหรือว่าล้างพริกเนี่ยต้องสะอาดนะคะ ไม่ให้มีมันนะ ถ้ามีมันเนี่ยตัวพริกเขาก็จะมีมันเกาะทำให้เสียง่ายเหมือนกันนะคะ จากนั้นก็ใส่เกลือลงไปในน้ำค่ะ ประมาณสักครึ่งช้อนโต๊ะนะ แล้วแต่ปริมาณพริกของเราด้วยนะคะ อันนี้พริกของเราไม่เยอะเนาะ ก็จะใส่ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นก็ขยำให้ตัวเกลือเขาละลายดีค่ะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราก็จะแช่ตัวพริกของเราเนี่ยไว้ในน้ำเกลือนะคะ อย่างต่ำ15 นาที แต่วันนี้เราจะแช่ครึ่งชั่วโมงไปเลยค่ะ เพื่อให้พริกของเรานะคะ มีความสะอาด การแช่ในน้ำเกลือเนี่ยจะช่วยทำให้พริกของเราสดขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็ล้างสารเคมีด้วยค่ะ ผ่านไปครึ่งชั่วโมงนะคะ เราก็จะล้างพริกของเรานะ อีกประมาณสัก 2-3 น้ำนะคะ ล้างน้ำเกลือด้วย แล้วก็ล้างสิ่งสกปรกออกไปด้วยนะคะ ย้ำอีกทีนึงนะคะว่าภาชนะเนี่ยต้องไม่มันนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวความมันก็จะเกาะติดตัวพริกทำให้พริกของเรานะคะ เสียไวขึ้นอีกเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเราจะมาล้างเขาประมาณสัก 2-3 น้ำนะคะ หลังจากที่เราล้างพริกของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะรีดน้ำออกให้ได้มากที่สุดแล้วกันนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะนำตัวกระดาษซับมันเนี่ยรองไว้แบบนี้นะคะ จากนั้นก็นำพริกที่เราล้างเรียบร้อยแล้วเนี่ยใส่ลงไปค่ะ เพื่อที่จะซับเอาน้ำเอาความชื้นออกให้ได้มากที่สุดนะคะ เพราะว่าความชื้นก็จะทำให้พริกของเรานะคะ เสียง่ายอีกเหมือนกันค่ะเดี๋ยวเราก็จะซับจนแห้งเลยนะ ซับไปเรื่อยๆเลยนะคะ ว่าเพื่อความมั่นใจนะคะ เดี๋ยวเราจะผึ่งนะคะ ตัวพริกของเราไว้ประมาณ 5 นาทีค่ะ เพื่อให้มั่นใจว่าเขาแห้งจริงๆนะ หลังจากที่ผ่านไป 5 นาทีนะคะ ตอนนี้พริกของเราก็แห้งดีละ วิธีแรกที่เราจะเก็บพริกของเรานะคะ นั่นก็คือให้หากล่องพลาสติกหรือว่ากล่องแก้วอะไรก็ได้นะคะ ที่มีฝาปิดนะ จากนั้นก็นำตัว กระดาษทิชชู่หรือกระดาษซับมันแบบนี้นะคะ พับสัก2ชั้นนะ วางลงไปค่ะ แล้วก็เอาพริกนะคะ ใส่ลงไปได้เลย พอใส่ลงไปแล้วเนี่ยก็ให้ใช้กระดาษซับมันหรือกระดาษทิชชู่เนี่ยวางลงไปด้านบนอีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อให้ซับความชื้นออกนะคะ เวลาเรานำไปแช่เย็นนะ วิธีแรกเนี่ยเดี๋ยวเราจะนำไปแช่ในช่องธรรมดานะคะ วิธีนี้สามารถเก็บพริกได้นานหลายอาทิตย์หรือว่าเป็นเดือนเลยนะคะ นี่เรียบร้อยค่ะ วิธีต่อไปนะคะ ก็ให้เราหากล่องพลาสติกหรือหากล่องแก้วอีกเหมือนกันค่ะ ที่มีฝาปิดนะก็ลองทิชชู่เหมือนเดิมค่ะ จากนั้นนะคะก็ใส่พริกลงไปค่ะ นำกระดาษทิชชู่มาปิดอีกรอบหนึ่งแล้วก็ เอาฝามาปิดค่ะ อันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะนำไปแช่ในช่องฟรีซค่ะ วิธีนี้นะคะจะสามารถเก็บพริกได้นานเป็นปีเลยค่ะ ถ้าใครไม่มีกล่องสามารถใช้ขวดพลาสติกแบบนี้นะคะ เช็ดให้แห้งเลยนะ แล้วก็นำพริกใส่ลงไปค่ะ พอใส่ลงไปเสร็จแล้วก็ปิดฝาให้เรียบร้อยนะคะ เราก็นำไปแช่ในช่องฟรีซค่ะ นี่วิธีนี้นะคะก็สามารถเก็บพริกได้นานเป็นปีอีกเหมือนกันค่ะ วิธีต่อไปนะคะ เหมาะกับแม่บ้านสายสะดวกแบบเรานะคะ นั่นก็คือนำพริกนะคะมาปั่นค่ะ ปั่นให้ละเอียดเลยนะ พอปั่นเสร็จแล้วเนี่ยให้เราหากล่องพลาสติกเล็กๆนะคะ หรือไม่จะเป็นถุงพลาสติกก็ได้นะ ถ้าใครไม่มีกล่องพลาสติกแบบนี้นะคะ ก็สามารถใช้ถุงพลาสติกได้เลยนะ ที่มีซิปล็อกนะคะ เล็กๆก็พอค่ะ อันนี้ก็คือใช้ได้1ครั้งนะคะ ใครจะทำยำนะคะ หรือว่าทำผัดต่างๆ หรือว่าไปใส่ต้มก็ได้ค่ะ เรียบร้อย วิธีต่อไปเนื่องจากที่บ้านเนี่ย ทานกะเพราบ่อยมาก ก็จะใส่ตัวกระเทียมลงไปด้วยนะคะ แล้วก็ปั่นรวมกันไปเลยค่ะ สำหรับตัวพริกกับตัวกระเทียมส่วนผสมเนี่ยก็แล้วแต่ชอบเลยนะคะ ที่บ้านไม่ทานเผ็ดมากนะคะ ก็จะใส่กระเทียมลงไปเยอะนิดนึงนะ นี่ค่ะ ต่อไปนะคะสำหรับคนที่ไม่มีกล่อง เดี๋ยวเราจะมาทำวิธีเก็บแบบใส่ถุงให้ดูนะคะ ก็นี่ค่ะนำพริกกระเทียมใส่ลงไปในถุงเลยค่ะ เราก็กดๆให้เป็นแบนๆนะคะ นี่เรียบร้อยค่ะ แล้วเราก็ จะนำตัวตะเกียบนะคะมารีด เนื่องจากว่าเวลาเราทำอาจจะไม่เผ็ดมากนะคะ เราก็จะมาแบ่งเป็นส่วนๆนะคะ เวลาเรานำมาใช้เนี่ยก็จะได้นำออกมาง่ายขึ้นนะคะ นี่ค่ะ ก็ใช้ตะเกียบนะคะ คั่นๆเป็นครั้งๆไปค่ะ นี่ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะพับปากถุงนะคะ แล้วก็นำตัว พริกแล้วก็พริกกระเทียมที่เราปั่นไว้เนี่ยไปแช่ในช่องฟรีซได้เลยค่ะ วิธีนี้นะคะก็สามารถเก็บไว้ได้นานเป็นปีอีกเช่นกันค่ะ แล้วก็สะดวกต่อการใช้งานด้วยนะคะ เวลาเราจะใช้เนี่ยเราก็เอาออกมาเฉพาะที่เราจะใช้งานเท่านั้นค่ะ
นี่ค่ะนี่ก็เป็นพริกนะคะที่เราแช่ไว้3อาทิตย์แล้วนะคะ เราก็ออกมาให้ดูก่อนเนาะนี่เป็นลักษณะนี้นะคะเห็นไหมคะนี่เวลาเราจะใช้เราก็บีออกไปใช้นะคะ ตามที่เราต้องการนะ อย่างนี้เราก็ยกไปเป็นชิ้นได้เลยนะคะ เวลาเราจะผัดกะเพราหรือว่าทำผัดต่างๆนะ อันนี้ก็สะดวกนะคะ ส่วนตัวนี้เห็นไหมคะ ก็เหมือนกันค่ะ อันนี้กับกระเทียมนะคะก็จะแข็งอย่างแบบนี้นะ สีสวยเลย เวลาเราจะใช้เราก็ใส่ลงไปทั้งก้อนแบบนี้เลย ถ้าเราทำเยอะๆนะคะ หรือว่าถ้าเราจะไม่ทำเยอะๆก็ เนี่ยค่ะ แบ่งออกไปใช้ได้นะคะ เอาตามที่เราสะดวกเลยนะคะ นี่ ส่วนอันนี้ก็เหมือนกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแต่พริกอย่างเดียวเนี่ยค่ะ เวลาออกมาใช้นี่เห็นไหมคะ เขาก็จะเป็นก้อนๆแบบนี้เลย เราก็สามารถนำไปใส่ยำนะคะ หรือว่า ใช้ตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ สะดวกมากๆเลยนะคะ วิธีนี้ แล้วสีนะคะ ต่อให้เราแช่นานขนาดไหนนะคะ แช่ไว้เป็นปีสีเขาก็จะยังอยู่อย่างนี้นะ จนกว่าตู้เย็นของเราจะพังแหละนะคะ <laughs> มันก็จะยังใช้ได้ตลอดนะคะ วิธีนี้ที่เราทำเป็นประจำนะคะ ส่วนอันนี้ใส่กล่องไว้ใช่ไหมคะ อันนี้เป็นเม็ดนะ เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่ค่ะ เขาก็จะแข็งแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะหักให้ดูนะคะ นี่ก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ พริกก็จะยังมีความสด มีความ สวยสีสวยๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วแนะนำนิดนึงนะคะ ขอแนะนำนิดนึงแล้วกันว่าเวลาเราจะใช้นะคะ ให้เรานำไปใช้ในแบบที่แข็งๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่ต้องออกมาแล้วรอให้เขาแบบ คลายความเย็นนะ ไม่งั้นนะคะ ตัวผิวเนี่ยเขาก็จะเหี่ยวลงนะคะ ไม่สวยด้านในก็จะดูช้ำๆนะคะ เวลาเราจะใช้แนะนำให้ใช้แบบนี้เลย เอาไปตำเอาไปบุบหรือว่าจะเอาหั่นใส่อะไรเราก็ใช้แบบนี้เลยนะคะ แบบแข็งๆอย่างนี้เลยนะ เพราะว่าเราล้างเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็ใช้งานได้เลย
ส่วนในขวดก็เหมือนกันนะคะนำออกไปใช้งานได้เลยค่ะ แข็งๆแบบนี้สีสวยสดใสเหมือนกันเลย นี่ก็เป็นวิธีดีๆ ที่เรานำมาแบ่งปันกันนะคะสำหรับวิธีเก็บพริกของเรานะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ยังไงฝากช่อง Grow With Hope ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ